โอ้ยิงกว่าจะตายทุกคนเฮ้ยมีคนร่อนลมด้วย อุ๊ยหลังยิง กระสุนแป๊บ โอ้ย ยิงขนาดนี้ นี่ไงตัวหนึ่ง โอ้โหทุกคนกระสุนทะลุตัวไปหมดปะเนี่ย โอ้โหกระสุนทะลุไปไหนหมดอะ หลังจากเห็นเมื่อกี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเมื่อกี้ผมใช้ปืนอะไรนี่ครับปืนที่ผมใช้มันคือปืน Kastov 545 หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าวิธีแต่งปืนกระบอกนี้ผมใช้อะไรบ้างนะครับผมจะมาบอกอันดับแรกนะครับกระบอกปืนที่ใช้นะครับคือ IGK30 นะครับอันที่3เลยตัวนี้นะครับจะทำให้ปืนยิงนิ่งขึ้นนิดนึงนะครับอย่างที่2นะครับกล้องเล็งนี้ผมว่า Red Dot น่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะครับผมลองใส่ scope ที่ยิงได้ไกลๆแล้วปืนมันค่อนข้างดีดนิดนึงก็เลยเลือกที่จะใช้ Red Dot แทนอย่างที่3นะครับอย่างที่3คือพานท้ายนะครับพานท้ายผมก็เลือกตัวที่3เหมือนกันครับนี่ฮะตัวนี้พานท้ายตัวนี้นะครับจะเพิ่มความคล่องตัวให้เรานะครับเวลาเราวิ่งนะครับจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นส่วน grip ปืนนะครับผมเลือกใช้อันแรกนะครับ grip ปืนมันจะเพิ่มความแม่นยำให้เราขึ้นมานิดนึงนะแล้วก็อย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะครับทุกคน magazine นะครับใช้60นัดเกมนี้ถ้าเกิดว่า magazine เราน้อยนะครับโอกาสที่เราจะยิงศัตรูตายนี้ยากมากก็นี่แหละครับคือทั้งหมดที่ผมใช้แต่งปืนกระบอกนี้ใครอยากใช้เป็นแนวทางก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับแล้วก็สามารถปรับแต่งตามสไตล์ของตัวเองได้ใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับทุกคนผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วก็เดี๋ยวรีบมาตอบให้นะเดี๋ยวเราไปรับชมเกมกันเลยดีกว่าไป Clever Pay บริการรับเติมเงินเกม PUBG และเกมอื่นๆสำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปใช้บริการได้ที่แฟนเพจ Clever Pay หรือสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ cleverpaygame.com เติมถูกเติมไวได้ตลอดเวลาใช้แค่เลข ID ของตัวละครเท่านั้นโปรโมชั่นเพียบและมีแพ็คต่างๆมากมายสุดคุ้มให้เราได้เลือกเติมมีบริการหลากหลายเกมไปให้คุ้มไปให้ฉลาดต้อง Clever Pay สำหรับใครที่สนใจใช้บริการสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description เลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Call of Duty Warzone ครับผม มา อุ้ยมากับริกด้วย ใน The Walking Dead โอ้ย ผมงอกด้วยนะเนี่ย นายคือหัวหน้าทีมสินะริก รอบนี้เรามากัน3คนเฉยเลยทุกคน ไม่เรามาเอ้า4เนี่ย <laughs> ทำไมเห็นบนเครื่องแค่3คนเมื่อกี้ นายจะลงตรงนั้นอย่างนั้นเหรอ ได้สิเดี๋ยวฉันไปลงด้วยละกันไป มาแล้ว ลงบนหลังคา โรงพยาบาล มีของ มีกล่องด้วยหลังคา โอ้ย จะดึงล่มไปถึงไหนเนี่ย ดึงบ่อยเกินไปแล้วนะ เอา หลุดไปเนี่ย เอา ใครอยู่ข้างบนน่ะ ทางเนี้ย2คนเลยครับ อยู่ในตึกเดียวกับเราปะเนี่ย เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนวะ ทุกคน ทำไมเรายิงไม่โดนอะ เอ้า ทำไมเรายิงไม่โดนเลย เฮ้ย ปืนเรามันดีดขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ 0 คิวครับ เอาปืนนี้มาทั้งนั้นอะ โอ้โห แหลกนี่หว่าทุกคน เก็บของไม่ค่อยขึ้นเลย ปิงเท่าไหร่ครับเนี่ย เฮ้ย กระสุนหมด อู้ แหลกมาก แหลกมาก เอ้า ไม่ได้คิวด้วย เอาปืนนี้ด้วย อันนี้สไนเนี่ย โอ้โห แหลก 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 โอ้ย แหลกเกินว่ะ ทุกคน ทำไมวันนี้เซิร์ฟ ping จัง โอ้โห ping หนักเลยครับ จะเล่นได้ไหมเนาะ ถูๆไถๆไปก่อนละกัน มีจุดแดงๆข้างหน้า1จุด เข้าไปดูสิ กดวิ่งยังไม่ออกเลยทุกคน เฮ้ย เอ้า ไม่ล้ม อะไรกันครับเนี่ย อู้ แหลกหนักเลย อุ้ย โอ้ เกม เซิร์ฟแหลกมากทุกคนวันนี้ ปืนอะไรเนี่ย ตัวเนี้ย ขอดูปืนนี้หน่อย บอกนี้ อุ้ย แต่งครบเลย แต่มีอยู่ 20 นัดเองนะ กระสุนน้อยเกิน Enemy in area เฮ้ย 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 เจอคนวิ่ง นี่ไง อุ้ย เจ็บอยู่นั่นน่ะ <laughs> กดวิ่งไม่ไปว่ะ ปืนนี่ดีนะ แต่กระสุนน้อยไปหน่อย โอ้ยโอ้ย แหลก ยิงไม่ออกแหลกเกิน <laughs> วู้ฮู้ โอ้ยยิงบนฮอเลยเหรอเพื่อนก็จะเท่เกินไปหรือเปล่า โอ้ยโอ้ย กระสุนหมดไวมากโหถ้ามี40นัดนี่เฟี้ยวเลยปืนนะ ของมา เพื่อนล้มเหรอ อุ้ยโหลดเอามาแล้ว เอ้ากดผิดแหลก อุ้ยเห็นเพื่อนวาร์ปเลย เฮ้ย airstrike ใครมา มีคนยิง airstrike ใส่นะ ขอเก็บด้วยเพื่อน แช่นานจังอะ นายแช่นานเกินไปเปล่าจาน โอเค มา AK ของเรามาละพระเอกของงานเนี่ยอยากไปซื้อเกิดให้ตัวเองจังเลยทุกคน ตังมี10,000 กว่าไปซื้อเกิดให้ตัวเองดีกว่า เฮ้ยเจอ โอ้ยิงกว่าจะตายทุกคน ไม่ใช่ว่ายิงไม่โดนนะแต่เกมมันแหลกครับ วันนี้มันแหลกมาก ซื้อเกิดก่อนนะซื้อชุบสิไม่ใช่ซื้อเกิด ซื้อ UAV ครับ กดเลยครับ เฮ้ย ปั๊มน้ำมันนี่ UAV Active เฮ้ยมีคนร่อนลมด้วย หลังยิง กระสุนแป๊บ โอ้โห โอ้ย ยิงขนาดนี้ โอ้โห เอาของมาสิ ตังเรามีอยู่ 10,000 นะครับตอนนี้ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้ว มีใครชุบเพื่อนไหมเนี่ย ต้องเป็นเราสินะ โอเคเพื่อนแล้วเราจะชุบนายเดี๋ยวนี้แหละเพื่อนตายเรียบร้อย ไม่เป็นไรเพื่อนชุบได้อยู่ ถึงที่ซื้อแล้วเอ้ยมีคน โอ้โหกว่าจะตายทุกคน เหนียวจัด ซื้อเพื่อนก่อน ไปเพื่อน โอกาสที่2ของนายกลับมาแล้ว ได้กระสุนเต็มพิกัด ชุบเพื่อนลงมาแล้วครับ สามารถใช้เงินซื้อเพื่อนได้นะแค่ไม่กี่พันเอง ถูกมากเลย รอแป๊บนะเพื่อนอย่าเพิ่งถอดใจ เรากำลังจะไปชุบนายเดี๋ยวนี้ล่ะ ซื้อ ตังค์จะหมดแล้วนะ ขอบใจกันบ้างล่ะเราซื้อนายกลับคืนมาน่ะ โหฝั่งนู้นยิงกันมันเลยเฮ้ยนี่ไงอีกตัวหนึ่ง ไม่โดนเลย เก็บของเก็บของเอ้า เสียงอะไรเหมือนเสียงเพื่อนล้ม ไม่ใช่ใช่ไหม เอ้าคนนั้นกดออกเหรอที่เราชุบมา เฮ้ยจะชนะแล้วทุกคนอีกนิดเดียว เกือบแล้ว โอ้ย คนอยู่นอกวงเต็มเลย ไปอยู่เพื่อนดีกว่าทุกคน อันตรายจัง ขอขึ้นไปอยู่ด้วยสิเพื่อน แถวนี้มันอันตรายเหลือเกิน เฮ้ยมีคนล่อนลงข้างล่าง อ้าวเพื่อนนี่หว่า อ้าวไม่ใช่เพื่อน ไม่ใช่ใช่ไหม โอ้โหนึกว่าเพื่อนทุกคน รถมา เฮ้ยจะโดนรถเหยียบวะ ขึ้นข้างบนก่อนเจอ อุ้ยเกือบตาย ขอขึ้นที่สูงก่อนอยู่สูงได้เปรียบครับ เพื่อนโดนยิงอย่างไหนเนี่ย เอาวะเพื่อนเอาวะอ๋อไม่ใช่ นี่ไงตัวหนึ่ง โอ้โหทุกคนกระสุนทะลุตัวไปหมดปะเนี่ย โอ้โหกระสุนทะลุไปไหนหมดอะ หมดเลยกระสุนเรา เก็บของหน่อยละกัน ได้กระสุนมานิดหน่อย ศพนี้มีกระสุนไหม ได้มาอีกนิดนึง อุ้ยกระโดดกบหลบแบบดิจิตอลว่ะ โอเคเพื่อนล้มแล้วไปกันต่อเข้าวง เฮ้ยสไนยิง โอ้โอ้ วิ่งเร็ว ขอเติมเกราะก่อนนะครับ มีคนอยู่ด้านหน้าหนึ่งคนเพื่อนกำลังไปลุมอยู่ตอนนี้ น่าจะไม่รอดแล้วล่ะ เพื่อนน่าจะเก็บได้หมด โอเคเพื่อนจัดการละ ไประวัง airstrike กระโดดออกมาตรงนี้อุ้ยวิ่งไปนู่นละ อุ้ยไม่ตายว่ะทุกคนอย่างเจ็บเลย เพื่อนเรากำลังไล่ซัดอยู่ครับ ล้มไปแล้วเหรอ โอเค วู้ไอ้นี่รวยตังค์เยอะนะเนี่ย อุ้ยเพื่อนโดน เพื่อนโดนแล้วไปช่วยแล้วไม่ทัน คนสุดท้ายปะวะทุกคน ไหนละ โอ้ยเป็นไปได้ไงวะ ไม่นะ อย่า เฮ้ยรถออกมาแล้ว โอ้ยโอ้เพื่อนโดนลุมเพื่อนไปไหนหมด เพื่อนเราอยู่ไหน ยิงมัน ยิงให้โดนเพื่อน โอ้ย เกิน เพื่อนชุบหน่อย กดค้างครับกดค้างโอเคสวย เติมกอก่อนโอ้โหมันอาจจะแหลกแล้วครับเลยยิงไม่ตายเมื่อกี้ เฮ้ยเพื่อนยิงล้มปะเมื่อกี้เสียงเหมือนล้มเลย โอเคเหลือตัวนึง เอาวะล้มอีก เฮ้ยไอ้นี่ชุบตัวเองขึ้นมา ไหนอะไปไหนแล้ว เอ้าหายไปไหนเมื่อกี้มันชุบตัวเองขึ้นมาเข้าไปในบ้านนี่เหรอ วงออกไปเพื่อนออกไป อุ้ยนี่ไง โอเค โอ้โหชุลมุนวุ่นวายกันในบ้าน โอ้มันเกมนี้มัน จู้กันไปจู้กันมา ชนะแล้ว Welcome to the Warzone.